สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ถึงวันแล้วนะครับ ถึงวันที่เรามีนัดกันแล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ วันนี้วันที่เก้าธันวานะครับ เลขสวยนะครับ เลขมงคลเลขดีมาก ขอให้ทุกท่าน เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ เพื่อที่จะ มาร่วมงานตุ้มโฮมนะ ตุ้มโฮม FC นะครับ เย็นนี้ก่อนนะ งานแรก งานที่สองเป็นวันที่สิบนะครับ วันพรุ่งนี้นะครับ วันบวงสรวงใหญ่องค์ปู่นะครับ ก็ต่อเนื่องกันสองวันนะครับ FC ของลุงพลป้าแตนแล้วก็ ลูกหลานปู่ปาริจิตนะครับ ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เอ็มก็ทำงานก่อนนะครับทำงานก่อนตามที่แจ้ง FC ไปนะครับ ก็เดี๋ยวทำงานก่อนเดี๋ยวเลิกงานนะครับ ก็จะ เดินทางไปสมทบทีมงานทุกท่านนะครับ ใครที่มาไม่ได้นะ ใครที่มาไม่ได้ก็เดี๋ยวดูบรรยากาศนะครับ ก็ขอให้ดูบรรยากาศ ที่ YouTube ยูทูบเบอร์นะครับ ถ่ายทำนะครับ ถ่ายทำลงไป ก็วันนี้ก็มีน่าจะมีกิจกรรมเยอะนะ ลงลงไอ้ นางไอ้รำวง โต๊ะจีนรำวงโต๊ะจีนนะ ประมาณนี้นะเบื้องต้น ก็เดี๋ยวรอเกาะติดสถานการณ์ที่จำปาดงดูนะว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือไม่นะครับ หลังจากเออนอกจากรำวงแล้วก็โต๊ะจีนนะครับจนวันที่สิบก็เยอะแยะนะเยอะแยะนะครับ กิจกรรม ทั้งวันแต่เช้าตักบาตรลงทาน แล้วก็มีการแสดงมีการรำนะฮะนางรำหกร้อย หกร้อยท่านนะครับ สุดอลังการแน่นอนนะครับ ก็ฝาก FC นะเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับ ก็ถึงวันจริงแล้วนะ ถึงวันจริงแล้ว หลังจากที่พวกเราเตรียม งานกันมา อย่างยาวนานนะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ แคล้วคลาดปลอดภัยทุกคนนะครับ ขอให้เที่ยวงาน แบบมีความสุขนะครับ happy ending มีแต่รอยยิ้มมีแต่เสียงหัวเราะนะครับ ทุกๆท่านนะครับ
วอนไทยเทวาลูกตั้งใจมากราบองค์พ่อปู่ปู่ปาริจิตคำชูให้ลูกอยู่สู้กับปัญหา บนทางก้าวย่างแสงสว่างได้ปู่นำพา ให้ลูกก้าวข้ามปัญหาด้วยแรงศรัทธาจึงมาหา ปู่ ปู่จ้า ลูกมาแล้วนะลุงพล หมู่มารผจญ หลุดพ้นด้วยบารมี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่มารภัยรีกราบปู่ลงทินดินนี้ขอบารมีองค์ปู่นำทาง อิมินาสการเรนะชัยยะชัยยะ ปาริจิตนาคราชมหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโค อิริยะเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ วอนไทยเทวาลูกตั้งสัจจาต้องมาหาปู่ ปู่ปาริจิตคำชูให้ลูกรู้สู้กับปัญหา บนทางก้าวย่างแสงสว่างได้ปู่นำพา ให้ลูกก้าวข้ามปัญหา ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงมาหาปู่ ปู่จ้า ลูกมาแล้วนะลุงพล หมู่มารผจญ หลุดพ้นด้วยบารมี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่มารภัยรีกราบปู่ลงทินดินนี้ขอบารมีองค์ปู่นำทาง ปู่จ้า ลูกมาแล้วจำ ปาดง ลูกก้มกราบลง หนุนนำด้วยบุญความดี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่มานไพรีกราบปู่ลงทินดินนี้ขอบารมีองค์ปู่นำทางกราบปู่ลงทินดินนี้ ด้วยบารมีปริจิตนา คา วอนไทยเทวาลูกตั้งใจมากราบองค์พ่อปู่ปู่ปาริจิตคำชูให้ลูกอยู่สู้กับปัญหา บนทางก้าวย่าง